สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วันนี้ทางสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีไซเบอร์หรือว่า CIPAT ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก Fortinet Thailand และคณะวิทยาศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัด training หลักสูตรชื่อว่า Fortinet Certification Professional หรือว่า FCP ขึ้นที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทั้ง 2 รุ่นในปี 2568 นะครับ เราไปดูกันว่ามีการ training อะไรกันบ้างไปครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องอบรมของหลักสูตร Fortigate Certification Professional ผู้เรียนก็จะได้เรียนหลักสูตรของ Fortigate ทั้งหมด Chapter ที่ 1 ถึง Chapter ที่ 15 ตั้งแต่เริ่มการติดตั้ง Fortinet ก็จะเห็นว่าอย่างเนี้ยเราได้เข้าไปใน lab ของ Fortinet เป็น Virtual Machine ของ Fortinet นะครับ เริ่มตั้งแต่การ Set Interface Policy NAT Route ต่างๆ การใช้งานในส่วนของ Certification Gen Certificate ต่างๆ Single Sign-On นะครับ ได้รู้จักกับฟังก์ชันเกี่ยวกับ Antivirus ฟังก์ชันเกี่ยวกับ IPS IDS ฟังก์ชันเกี่ยวกับ SD-WAN นะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Fabric ของ Fortinet แล้วก็ได้เรียนรู้กับ High Availability นะครับ หรือว่า HA ของ Fortinet รวมทั้ง Troubleshooting นี่ก็จะเป็น lab ที่ให้ผู้เรียนได้ทดสอบตามนี้ จะเหมือนตัว Fortinet ตัวจริงเลย ซึ่งก็จะเป็น VM ได้ใช้งาน รวมทั้งเครื่องลูกข่ายนะครับ แล้วก็รวมทั้งเครื่องแม่ข่ายก็จะเป็น Fortinet เหมือนของจริงที่ท่านใช้งานกันนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ